พี่อุตส่าห์ออกไปแล้วพี่โดนยิงตาย
สัตว์กูมอง minimap อยู่ double door เพื่อน double door
โอ้
double door ตัวนึง double door ตัวนึง
คมมาก โอ้
CT CT C
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ให้กูไม่แล้ว รีบแฝงเลยเพื่อนรีบ สวยกัน
โอ้
สวยสวยกันสวยกัน สวยกันมันยังไม่รู้มันยังไม่
One enemy remaining.
สวยสวยมาดิพี่ดูพี่ดิ
Oh my god, bro. Oh, hell no, man.
Find you. Reloading.
What are you aiming at? What are you aiming at?
One enemy remaining.
For what is a man? What has
ไอ้อุ้ยปืนหล่นไปแล้วเหี้ยทำกัน
มึงรู้ไหมนอกจากปืนมีอะไรอีก
กูนี่แหละเหี้ย
ไอสัตว์ ดีนะเฮียกูมีความทรงจำไม่แย่กับภาพเมื่อกี้ดีนะมันไม่เหมือนที่เขาที่แล้ว อุ้ย
เอาวะ
กันถอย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 
เอาไปเลยไปเลยไปเลย ว้า
เฮีย
ไอ้เหี้ยไฮไลท์ มันอะไรวะเหี้ย กูกันอยู่เลย ทำไมโดดไม่พ้นวะเหี้ย พี่หวานพี่หวาน back site พี่ back site มา มีแฟตพี่เอาเลยแต่หน้าวี
One enemy remaining.
เอาด้านหลัง พารานอยไปเลยเพื่อน
โอ้
เหี้ย no paranoid
Yes sir.
เฮ้ยมันขึ้นบ้านอีกแล้วอ่ะ
เอ
Spike planted.
มาดีสัตว์มาดีสัตว์มาดี
ทำอะไร
เฮียมาดีเฮียมาดีเฮียมาดี โอเคเมื่อกี้คือ
ไม่ข้าตก
อ้าวเปล่าเปล่าเราต่อไม่คือผมเจอมันที่ร้าน KFC แถวประตูน้ำพี่แล้วผมก็เดินไปเจอมันพี่แล้วคือปรากฏว่ามันเป็นลูกครึ่งอังกฤษพี่ มันเลยใช้แบบว่าสัญชาตญาณดิบของมันในการควักมีดมาจะแทงผมพี่แล้วคือด้วยความที่ผมเรียนศิลปะมาก่อนพี่ CQC Close Combat Quarter พี่ ผมก็เลยจับมือมันปุ๊บบิดปักแล้วก็เอาข้อศอกปัดตรงแขนมันปุ๊บแล้วมีดมันกระเด็นแล้วผมก็จับกลางอากาศ แล้วผมก็ฟันมันพี่แต่ด้วยความที่
อืม
มันแบบน่าจะเป็นไอ้นั่นอะพี่แบบยิมรัดอะเข้ายิมมาประมาณ3-4 ปีพี่ครีเอทีนวันละ40
อ่าฮะ
กรัมอะ
อือหือ
แล้วก็ฉีดสเตียรอยด์วันละ80 เข็มอะ
อือหือ
มันเลยหันมีดแทงคอผมพี่ผมเลยตาย
<laughs>
Last player standing.
No peeking.
One enemy remaining.
ไม่สัก <laughs>